อื้อหือ สมกำลังดีครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพอกันดีแล้วครับ ทำง่ายๆสไตล์หลังครัวบาร์เบอร์หลังจากที่เราไปออกหน่วยครับประมาณสองมือที่เลือกมือที่แล้ว นะครับ อ่าเพื่อนให้ของฝากเข้ามานะครับมีผักกระแยง มีใบมะขามอ่อนครับแต่เฮาบ่ฮู้ครับว่าเฮาสิ ต้มใส่อิหยังครับ มื้อนี้เฮาก็เลย พอดีไปยังโลตัสครับ มีหัวปลาแซลมอนครับก็เลยสิมาเสนอเมนูครับ ต้มหัวปลาแซลมอน ใส่ ผักกระแยงกับใบมะขามอ่อนครับผม ขั้นตอนแรกอะ เฮาก็มากันเลยครับ ตอนแรกเฮาใส่เกลือไปก่อน <laughs> ใส่เกลือครับ รอน้ำ รอน้ำระวังรอน้ำเดือดครับ ครับผม รสดี นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยอีกแล้ว รอบก่อนก็มีแต่คนบอกผมว่านิดหน่อย แล้วก็ตามด้วย ใส่พริกครับ ใส่เครื่องนะครับผม อ่า ใช่ครับ ครับผม กับมะขามเปียกนะครับผม กระเทียม ก็เพิ่ม เกลือเทศลงไปน้ำนะครับจักหน่อย มันออกสม แต่ซ้ำนี่ก็ยังหอมนะ มื้อนี้ครับมีที่เด็ดพร้อมครับมากอก ก็มา มากอกนี่เป็นมากอกแซ่นะครับผม มีมาแซ่เพิ่นเอามาฝากไว้โดนแล้วล่ะผมเอาเขาซ่องฟิตใส่กระป๋องไว้ครับ อันนี้ก็ ระวังรอน้ำเดือดครับหอมหอมใบมะกรูดนี่ก็ได้ เออใบมะกรูดภาษา ผักกระแยงผักกระแยง หอมคัก เป็นการ featuring เลยครับนี่ เป็นการ featuring เดี๋ยวรอน้ำเดือด แป๊บนึงครับ ครับ น้ำเดือดมาแล้วครับนี่ เราก็ใส่ ใบมะขามอ่อนลงไปอันนี้ผมมัดมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่ บักกอกครับบักกอก <laughs> ใส่บักกอกลงไปครับ ผมว่าดับกลิ่นไปพร้อมรสดีกว่า ใส่บักกอกลงไปครับอันนี้คือสูตรเฉพาะของผมนะครับเด้อบ่ได้เกี่ยวกับ ผู้ใดครับเฮ็ดเฮ็ดกินเองครับสไตล์ง่ายๆครับง่ายๆ หลังบ้านครับ แล้วก็ เอาความหอมเลย ปึ๊บ ก็น้ำเดือด เติมอูมามินิดหน่อย นิดหน่อยอีกแล้วครับ <laughs> จากนั้นครับพอน้ำเดือด เริ่มโอเคแล้ว เอากัน ใส่พระเอกของงานลงไป ว้าวที่เลยครับลุ่ม ครับผม เดือดแล้วครับเดือดแล้ว น้องๆก็เริ่มหิวกันอีกคือเอาละครับ เพราะว่ามันเที่ยงพอดี แต่สูตรผมกะนี่ครับเคยพ่อครับ ใส่ปลาแดก นิดหน่อยครับผม เพิ่มความ อูมามิและความนัวครับหลังจากใส่ปลาแดกปุ๊บเราตัดกินเลยครับ ใส่นี่ลงไปครับ ผักกระเนียง เนี่ย ไป ใส่ผักกระเนียงลงไปแล้วครับ ปื๊ด กินนี่หอมขึ้นมาทันทีเลย โอ้ย ไม่แตกผมบอกว่าซื้อซะ หอม นี่ โอ้ยจะแม่นอยากให้ได้กินเนาะในกล่องนี่เนาะ หอมห่วยห่วยเลยผักกระแยงนี่ โอ้คิดฮอดบ้านครับน่าคือสิไปต้มอยู่เถียงนาคือสิดีว่ะ บรรยากาศจังซี่ กินกับแจ่ว หอม เลยครับ ปาดที่ดู ใส่ลงไปแล้วก็ อีกแป๊บนึงครับแป๊บเดียว ปลาแซลมอนเฮาก็สุกแล้วครับ รสชาติก็จะเป็นบ้านๆเลยครับ ที่เด็ด เดี๋ยวผมจะลอง ชิมมันก่อนครับรอบแรก <laughs> รอบแรกตลอดชิมก่อนครับ โอ้ย โอ้ย ปะทุ เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวเคี่ยวอีกนิดนึงนิดนึง ได้ทีแล้วได้การแล้ว ป้าดโทรมาหอมแซ่บแซ่บแต่ว่า ผมก็บ่เคยคิดหรอกว่าปลาแซลมอนมันจะมาต้มใส่จั่งซี้ได้ ผมคิดเอา <laughs> ผมคิดเอาเองครับผม ต้มมันจะเป็น ใสๆครับใสๆเป็น ต้มแกงลาวๆครับแกงลาว บ้านเฮาเลย แต่ว่า รสชาติ บ่ต้องพูดถึงครับ ปลาแซลมอนมันจะมันๆความมันมันจะมีจากหน่อยออกมา แล้วมันก็นั่นเลยครับ อู้หอมฉุย เดี๋ยวรออีก สองคู่ <laughs> อีกแป๊บนึงครับผมครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เริ่มเดือดแล้วสุกแล้วครับ รสชาติได้การแล้วครับนี่หลังจากนั้นใส่ต้นหอมลงไปครับ โอ้โห โอ้โห ใส่ต้นหอมลงไปครับ แล้วก็ ปิดไฟเลยครับผม เดี๋ยวเราก็สิมา ตักเลยครับนี่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้นหอมไม่ต้องเอาซุปไลครับ ถอดไฟแล้วครับนี่ ตักแล้วครับนี่ อืม หอมฉุย หน้าตา ออกมาแบบนี้ครับ เป็นยังไงครับ ตาแสบปะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันจักหน่อยนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงครับ อือหือ สมกำลังดีครับ มัน เดี๋ยวชิมเนื้อมันนะครับ เป็นไง อือหือ คนน้ำน้ำ อืม แซ่บปะครับ น้องๆถ้ากินแล้วครับมื้อนี้ครับถือจมอีกแล้วครับผมครับ ไปซิมกันเลยครับ จังใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์กดติดตาม ให้ผมนำเลยครับเพื่อสิมีเมนูต่อไป มาเฮ็ดสู่กินสู่ซิมสู่เบิง ขอบคุณครับบ๊ายบาย